ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิตพัชรพลเสมอเหมือนครับ ผมมาจากบริษัทแกรนทิปเปอร์ครับ
ไม่ใช่
พอดีวันนี้จะมาติดตาม การใช้ G Speed และ G Soil ของบริษัทแกรนทิปเปอร์นะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนของ พี่แตงนะฮะ อันนี้เป็นชื่อหมู่บ้านอะไรฮะ
วังเอียนค่ะ
อ๋อ นี่หมู่บ้านวังอีแอนตำบลอะไรฮะพี่
ตำบลพวา
ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวนะฮะ อันนี้พี่แตงนะฮะ พี่แตงก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแกรนทิปเปอร์นะฮะ เกี่ยวกับอาหารพืชนะฮะ G Soil และ G Speed นะฮะ เดี๋ยวพี่แตง บอกทีฮะ หลังจากที่ใช้ G Speed และ G Soil แล้วเนี่ย ก่อนใช้และหลังใช้ พืชผักเป็นอย่างไรบ้างครับ
มันเขียวขึ้นแล้วมันเหมือนว่ามันดกขึ้นแล้วมันมีน้ำหนักขึ้น
อืม
ค่ะฉีดแล้วมันจะแตกดีอ่ะ
ครับ
แล้วสีมันจะเขียว นี่เพิ่งใช้หนเดียวนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปหนเดียว
ครับ
ค่ะไม่
อันนี้พี่แตงใช้มา ระยะเวลา
ยังไม่ได้อาทิตย์เลยค่ะ
หนึ่ง อ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ1อาทิตย์ครับ
อาทิตย์ค่ะ ใช้ ฉีดถัง20 ลิตรนะใช้ประมาณ5 ถึง 10 ซีซีแต่ตอนเนี้ยใช้5ก่อนเพราะกลัวแบบพืชเขาจะรับไม่ได้ไม่เคยใช้
อ๋อ
ก็เลยใช้แค่5มันก็ดีมันประหยัดกว่าที่แต่ก่อนเราใช้ อย่างอื่นมันเราใช้เยอะอะ ชะอมมันยังไงเป็นพืชที่ว่าถ้าโดนฝนมากไม่ดีแต่ว่าเราใช้มันเขียวขึ้นพวกนี้มันจะเป็นเชื้อรา แต่ที่นี่มันมีเชื้อราด้วยเราก็เลยไม่ต้องใส่เชื้อรามาก
อ๋อ
เพราะมันก็มีมดพวกคันไฟพวกนี้ขึ้นมันก็ใช้ได้ดีแล้วพวกชะอมพวกกะเพรา
อ๋อ ครับ
นี่มันก็ดีเนี่ยมันใบใหญ่ขึ้นเขียว
อืม
นี่ยังไม่ได้ตัดนะว่ารอมา
ครับ
จะตัดอยู่พรุ่งนี้ค่ะ
คือ G Speed เนี่ย สามารถช่วยป้องกันและแก้ไขในเรื่องของเชื้อรา
ใช่ ใช่
ใน พืชทั้งหมดได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนอ่ะก่อนใช้นะคะมีปัญหาเพลี้ยไหม
มีเวลาเรามาตัดกลางคืนนะมันขึ้น มันกัด
แต่ตอนนี้ไม่เห็นมีใช่ไหมคะไม่มีเลย
ค่ะ ไม่ค่อยมีมันเริ่มน้อยลงว่าไม่มีมันมีแต่ว่าน้อยลงมีเพี้ยแป้งแล้วก็เพี้ยอะไรที่มันชอบกัดเราอ่ะเป็นเพี้ยมีปีกอ่ะ ตัวแข็งๆมั่งแล้วก็พอนั้นมันกัดแล้วเราจะมีอาการแสบอ่ะ แล้วมันไอ้พวกเพี้ยไอ้ขาวๆอ่ะไม่เท่าไหร่แต่มดคันไฟมันก็มี
อืม
แต่มันก็ช่วยได้เหมือนว่า มันเขียวขึ้น
เขียวขึ้น
ใช่มันสวยพอเราไป เทียบกับผักอื่นที่เขามาส่งมันเขียว มันสดมันแข็งเหมือนว่ามันไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ
มันสดมันแข็ง
ใช่มันสดมันแข็งขึ้นมันเหมือนมันได้อะไรไม่รู้อ่ะอะไรมันสวย
คือพืชผักเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นนะฮะ
มันเขียว
แข็งแรงขึ้น
สดใสขึ้น
ใช่มันเหมือนมีชีวิตชีวาเหมือนเรามาเก็บมาตัดเนี่ยเราก็ดีอ่ะ
ครับอืม
มันก็เขียวผิดตา
ครับ ก็คือหลังจากที่ใช้ จีสปีด แล้วเนี่ย พืช ผักสดใสเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น
ใช่
แล้วก็
แตกดีด้วย
ฮะ พวกเพลี้ยพวกมดพวกแมลงต่างๆก็หมดไปใช่ไหมครับ
มันลดน้อยลง
ลดน้อยลงใช่ไหมฮะ
จ้ะ มันลดน้อยลง